แดดก็ฮ้อนคัก
แม่หยังแน่แหละเหยอะ
หยังแน่บ่ลูกหลานเอฟซีมาส่งมาให้จ้ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันพี่น้อง จ้ะ หวัดดีจ้ะพี่น้อง ลูกหลานเอฟซีส่งหยังมาให้แน่บุ แม่อย่ามาเบิ่งทางนี้ อันนี้มันเสียงกระดัง อันนี้มันอัน เจนุช เจนุชไก่สดแล้วอยู่บุรีรัมย์เนี่ย เขาส่งผัก สิแม่นผักสาบคือผักหยังที่ว่านั่นน่ะ ที่เจ้าอัน
ผักสาบ ผักสาบ
เออ อันกล่องนี่จักแม่นหยังบุเนี่ยพี่น้อง เดี๋ยวมาเปิดเบิ่งอันนี้เบิ่ง นี่ เดี๋ยวสิเปิดเบิ่ง ลูกหลานส่งมาให้จ้ะ ลูกหลานเอฟซีนี่แหละส่งมาให้ อันนี้เจนุชไก่สด เจนุชไก่สดนี่ส่งมาจาก
เอาอันผักสาบ อยู่บุรีรัมย์
อันนี้ติแม่
ตัวน้อยมัน
ติ นี่ติหน่วยมันน่ะ ได้แล้วเด้อจ้ะเด้อเจนุช
เออ ได้แล้วเด้อ
เจนุช อันนี้มันเป็นหน่วยมัน เออ ยังสดๆ จะกินแบบใดเนี่ยแม่
จักแล้ว
เอาจักแล้ว
บ่เคยกิน กินแต่ยอด
กัด กิน เดี๋ยวสิถามวิธี
ก็สิลวกตัวเนาะ
ลวกจังใด เดี๋ยวสิถามวิธีกินก่อน เดี๋ยวสิรอคอมเมนต์จากลูกหลานเด้อว่ากินแบบใด อันนี้ผักสาบ ลวกบ่หรือจังใด ข้อยบ่เคยกิน อีแม่เคยกินบ่
บ่ ติ บ่กินแต่ กินแต่ยอด
เออ กินแต่ยอด แต่นี่บ่เคยติ อันนี้กินแบบใดจ้ะ กินสดหรือกินหยัง สิรอคำตอบเด้อจ้ะเด้อ สิรอคำตอบแล้วก็สิกินลองเบิ่งจ้ะ อันนี้
กินแต่ยอด มันบ่ได้เป็นหน่วยจังซี่ล่ะ
เจ้าเคยกินแต่ยอดมันติ
เออ มันบ่หลายคือทางบ้าน
เนี่ย เดี๋ยวสิมาเบิ่งจ้ะพี่น้อง อันนี้มันหยังนอ ผัก
ยังก็เคยเบิ่ง
สิเป็นยอดมันนั่นล่ะเนาะ
จังสิรู้จัก
เอากรรไกรตัดเอาดีกว่า นี่ล่ะจ้ะพี่น้อง มาเบิ่งลูกหลานส่งมาให้ อันนี้มันผักสาบติแม่
หน่วยมัน
เออ ติมันเป็นจังซี่แม่นบ่
แม่นบ่ กูก็บ่เคยเห็น
เอา เจ้าก็บ่เคยเห็นติ เจ้าคือว่า
มันจังซั่น มีแต่ยอด มันบ่ได้เป็นหน่วย มันบ่หลาย
เออ นี่ นี่ เป็นจังซี่ นี่ นี่ อันนี้ เดี๋ยวเอาออก เอาออกเบิ่ง
ย่านมันเหี่ยว
แม่น เพิ่นย่านมันเหี่ยว เพิ่นเฮ็ดมาให้ลูก เจนุชไก่สดสด นี่ติแม่
เออ
นี่ติผักสาบอ่ะ
เออ
กินกับหยังเนี่ยแม่
ลวกกินกับป่นกับแจ่ว
ติ ลวกกินกับป่นกับแจ่ว จะเคยกินแม่นบ่
เคย
เออ ยอดมันคือผักตำนิล
นั่นล่ะ
อันนี้มันหน่วยมันติ
เออ ติ ก็สิแม่นบ่ คันบ่แม่นมัน
อันนี้สิลวกหรือสิกินสด พี่น้องสิถามฟังคำตอบเด้อ สิกินลองเบิ่งเด้อจ้ะเด้อ
เนี่ย
โอ้ นี่สดๆ เดี๋ยวใส่อันนี้ไว้ เดี๋ยวสิใส่ให้ยายพรใส่ตู้เย็นไว้ กินกับป่นกับแจ่วนี่ติแม่ ลูกหลาน
แกงใส่หน่อไม้ก็ได้
เจ๊นุชขอบคุณหลายๆ เด้อ เออ อวยพรให้ลาว อวยพรลาว
ดีไม่แห้ง ให้ร่ำให้รวยเด้อหล่าเด้อ
เออ เจ๊นุชไก่สดจาก
ให้อยาก เออ
จากบุรีรัมย์ แล้วเฮ็ดอัน โอ้ อันนี้เราส่งอันนี้มาให้กินนำเนี่ย เราส่งปลาจ่อม ปลาจ่อมมาให้กินกับติแม่ กุ้งจ่อม กุ้งจ่อม เนี่ย กุ้งจ่อม เออ ขอบคุณหลายๆ เด้อ เป็นกุ้งจ่อมสิกินกับอันนี้ติ เนี่ย แล้วส่งมาให้นี่จ้ะ ขอบคุณหลายๆ จ้ะ ขอบคุณหลายๆ เจ๊นุชอวยพรแล้ว เจ๊นุชไก่สด
เอ้ย
จากบุรีรัมย์
ให้เจริญเจริญเด้อล่ะ จะเจ็บจะไข้จะป่วย มีตั้งแต่อันดีๆ เข้ามาหาเจ้าเด้อ ปีใหม่มาเนี่ย
เออ ขอบคุณหลายๆ จ้า ขอบคุณหลายๆ เด้อ เดี๋ยวสิกินให้เบิ่ง อันนี้สิรอคำตอบเด้อจ้ะเด้อ ว่ากินสดหรือกินหยัง ข้อยกินได้เบิดทุกอย่างจ้ะ เดี๋ยวข้อยสิกินเบิ่งจ้ะ ขอบคุณเด้อเจ๊นุชเด้อ เจ๊นุชไก่สด ขอบคุณหลายๆ อันนี้ลวกแม่นบ่แม่ เออ นี่ล่ะ